อย่าได้มีชีวิตโดยการคิดว่าจะหาอีกคนมาเติมเต็ม เรานั้นต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เอาไว้ก่อน การมีใครเข้ามาในชีวิตจะต้องเป็นกำไรไม่ใช่เติมเต็ม
ค่ะ
เพราะนั่นเป็นเรื่องน่าวิตกกังวลมาก ถ้าเราจะฝากครึ่งชีวิตไว้กับใครก็ไม่รู้ที่พร้อมจะเป็นคนอื่น พี่ไม่ได้แบดวาเลนไทน์หรือแอนตี้ความรักนะครับ แต่
เข้าใจค่ะ
พี่ฟังเรื่องนี้มาทั้งชีวิต จนพี่มีความรู้สึกว่าไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆ เมื่อไหร่จะเลิกคิดสักทีว่าต้องหาใครมาเติมเต็มพอมันแต่งเป็นเพลงแล้วมันเท่ดีหรือไง ในความเป็นจริงมันไม่ใช่เว้ย มันเสี่ยงมาก เพราะว่าในเพลงเหล่านี้ไม่ได้บอกถึงความเสี่ยงว่าวันหนึ่งถ้ามันมีโลกอีกใบ ถ้ามันมีคนคุย ถ้ามันมีกิ๊ก ถ้ามันตายทำไมเอาอีกครึ่งไปเสี่ยงกับใครที่มันพร้อมจะเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แนวคิดชีวิตของคนรุ่นใหม่ควรจะต้องรู้สึกว่าตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้ก่อน แปลว่าเล็กจะต้องมีปัจจัยสี่เป็นของตัวเองเสียก่อน มีที่อยู่ของตัวเอง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็